พระ
โอ๊ย
พระเหรอพระเหรอ
พาหัวเหม่งมีอะไรปะล่ะเอ้ยเชี่ย
อันนี้มันหัวใจมันใส่นี่เลย
อ๋อเป็นหมี
เออ ใส่หมวกอะพระใส่หมวก
นี่ไงมุกมิกเราเป็นชุดหมี ใส่ชุดหมี
อะไร
ใส่ชุดหมี
โอ้โฮ เป็นเป็นชุดหมีแม้แต่ในเกม
โอ๊ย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 เชี่ยยิงกูถึงนั่นแหละ
หมีที่น้องเตย request อะเหรอ
เออ <laughs>
ออกไปหาก่อนอยู่ใช่ไหมวะแขวนอยู่บนราว
ไหนดู
มันคือเสื้อกันหนาวหมีเหรอ
เสื้อกันหนาว ไม่ได้เสื้อแบบ
น่ารักจัด
เด็กวิทย์ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ชุดหมีแบบนั้น
ชิบหายแล้ว
เซน เซ็นเตอร์วัน เซ็นเตอร์วันคือที่ไหนวะ
เซ็นเตอร์วันก็คือตรงข้าม
มันจะวันพญาไทปะ
สยาม ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ ตะวัน
ฮะ
ตรง
สยาม
เซ็นเตอร์วันเหรอ
ข้ามเปล่านะ?
ไม่ใช่เหรอเซ็นเตอร์วันตรงข้ามตรงข้าม
สยามสแควร์วันเหรอหมายถึง
ข้ามพารากอน
เออมันคือสยามสแควร์ฮะไม่ใช่ดิไม่ไม่เอ้ยเชียงงไปหมดแล้วแหละเซ็นเตอร์วันคือที่ไหน
เอ๊ย เอ๊ะเหมือนเคยจำได้นะ
เซ็นเตอร์วันนี่ ราชเทวีเนี่ย
ลืมแล้วอะ
อ๋อมันอยู่ตรงอนุสาวรีย์
ใช่มันคือตรงพญาไทไงเออ
อ๋อเอ้ยไม่เคยไปอ่ะนี่กำลังหาว่า
ฮะ
Eat เอ็ม อาร์ มันอยู่ที่ไหน
อันนั้นสาขาแรกมันมีสยามด้วย
อ๋อ เออ
มีเซ็นทรัล
อันนั้นคือสาขาแรกที่ได้มา
มีเซ็นทรัลเวิลด์เอาเหรอนั่นคือสาขาแรกอ๋อ
ใช่ใช่มันดังจากตรงนั้นมา
เราไม่เคยกินเลยไม่
เราเคยกินสมัยเรียนวรรณสอน
<laughs> ไปกินกับใครอ๋อขอโทษ มีเซ็นทรัลเวิลด์
ไม่เอา แล้วไอ้ตรงข้าม พารากอนนี่ก็คืออะไรวัน
สยามส
สยาม
สยามสแควร์วัน
แควร์วัน
วัน
เซ็นเตอร์เปล่า?
เดี๋ยวสักวัน
สแควร์วัน
ใช่
อืม
เซ็นเตอร์มันคือข้าง
อือหือ
อ๋อ
เซ็นเตอร์คือฝั่งพารากอน
สยามเซ็นเตอร์เหี้ยแม่งเยอะจัด
ๆใช่คือฝั่งเดียวกับพารากอน ถ้าเซ็นเตอร์
สมแล้วได้เป็นเด็ก
เป็นสอง สยามที่
เออ
สับสนบ่อยที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยว
จุฬา
เดี๋ยวมุกเอ้ยไม่ใช่
แต่ไม่รู้มันเปลี่ยนไปยังนะมัน
แล้ว
น้องฝนก็เป็นเด็กจุฬาไม่ใช่เหรอ
ห้าปีที่แล้วนะ ที่พูด
เออเออแล้วผมก็เด็กจุฬาไม่ใช่เหรอ
ทำไม ทำไมฝนถึงรับสนวะ
เหมือน
เออ
เดี๋ยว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 
จุฬาเจ๊ปะเนี่ย
เอาแต่ฝนเป็นคนญี่ปุ่น
โอ้เอา
ทำเนียน
นะ
เอาอะไร
ดีกว่าทั้งหมดต้องทำเนียน
เราเราอยู่ราชเทวีด้วยไม่ใช่เหรอ
ฝนเป็นคน
เอาอะไร
ก็
ญี่ปุ่น
มากเด็ก
บอกพี่พี่ดิ
เออเอาอะไรมากกับน้องฝนที่แบบ
หอ หอตัวเองก็อยู่ตรงนั้น
ดูจังหวัดยังผิดนะ
พี่ก็ลืมกันไม่ได้
อุ้ยปิงร้อยยี่สิบ
ภูมิศาสตร์ขั้นสูงเลย
แย่แล้ว
ไม่คือความทรงจำมัน
กูเหลือจะเชื่อ
reset เร็วไปหน่อยอะ
แล้วดูพี่ไอซ์
พอไม่ได้ใช้มันก็แบบ ลบทิ้ง
พี่ไอซ์จบก่อนด้วยซ้ำยังจำได้เลยเนี่ย
โอ๊ยไอหอยหลอด อ่า
ไม่ พอไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ
ไม่แล้วคือ
ก็แบบกด reset ไง
แล้วคือน้องฝนอยู่หอตรงนั้นด้วยไง
<chuckles>
ใช
เออ่ เอ้ยอย่าพูดดิยิ่งพูดยิ่งพูดฝนยิ่งดูโง่นึกออกปะ
อย่าพูดเดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย
เออ
ไม่ใช่
มึงอะ
นี่ก็เน้นซะโอ้โห
หลัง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 พวก
เออ
ไอ้แทง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮิวจอยฮิวจอย
เอาพยายามเอามาชั่นให้ตายอ่ะเอาให้มันตายได้ไหมอ่ะ
ตายแล้วครับ
สวย สวยมากค่ะ
โอ๊ยไอหอยอย่าทำผม
ข้างหลังใหม่ปะไอ้
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เซนจะตายอุ้ยเชียริปเปอร์โอ้โหเซนเกือบตายแล้วอ่ะ กูนี่ก็ตายง่ายเหลือเกิน เซนแม่งอยู่ข้างบนโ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 ด
โอ้ยติดโละ แม่โอ้
ไม่ดีอ่ะแม่ง
เอวริปเปอร์หลังริปเปอร์หลังไม่น่าไม่น่าทันไม่น่าอยู่
ยพี่มุกพี่มุกตายอุ้ยอุ้ยได้ได้
เออญี่ปุ่นอยู่เลยอุ้ยสวยค่ะสวยค่ะ
ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
nice nice nice
ช่วยด้วยต่อไปหนูเป็นหนูเองช่วยด้วย
ไปทัน
ลองเลิกตาย
มีบูทมีบูทจังหวะหน้า
เอือ
โอ้ย
แทงจะตายแทงจะตาย
ตายแล้ว ตายต้องตายเออ
ตายตายตายอุ้ยแบชชั่นระวัง
เออตาย
วะ
ตายจริง
จะไปหลับให้ได้ไปหลับให้ได้
ต้องการฮิวไอ้ไอ้เราต้องการฮิวด้วย
อืม
ให้ขอออกไปก่อน
เฮ้ย เชียสับอะไรวะเนี่ย
โธ่
เชียอะไรเนี่ย
โธ่
สับอะไรวะ ช่วยด้วย
เอาก็มันต้องฆ่ามันสองกันก่อนจะบอกเนี่ย
โอเคโอเค
เหลือจะเชื่อเอ้า
ริปเปอร์จะตายอ่า
อ้าวหัวเหม่งไปแล้ว
หลวงพ่อกูตายแล้ว
หัวเหม่งหายเลยทีนี้
ช่วยด้วย หลวงพ่อหนู
เฮ้ยเราจะตายเหรอ
เรามีพีไอเป็น ดี พี เอส เดียวนะ
ไอ้ฮีลิง อะไรนะ
เออสับเดียวโทษโทษ
โอ้โหโดนยกก็ ตาย
โอ้
มันทานดีละ
มัน
โอเค
ไม่ใช่เยอะใช่เยอะ
ทานมันยก
เขาใช้เยอะเขาใช้เยอะเขาใช้เยอะ
อุ้ยไอหอยอุ้ยนิดเดียวโลมากโลมาก
เราจะมีบล็อก
ไม่เหลือใครแล้ว
มันยังมีนี่อยู่อ่ะเด็ก บูทบูทซิกมาหรือบูทลาเชียนต้องระวัง
อืม
อืม
มุกมีมุกมีจับอะ
อาจจะบูสเซน
โอ้ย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 โหหน้านิดเดียวแทบตาย
อุ้ย อุ้ย มุกจะตายแล้ว
โอ้โห อยู่ยับยับอ่ะริปเปอร์มน
อู้ริปเปอร์ ริปเปอร์ห้าสิบบนซ้าย
ริปเปอร์ลงรออันติ มันน่าจะอยากอันติ
โอ้ยอือหือ
โอ้โห แม่งเยอะเกินนะเม ริปเปอร์อยู่ห้องซ้ายตรงนี้
เฮ้ยโอ้โห
ริปเปอร์มาริปเปอร์มาหลับ
แทงแม่งมาหาเราอ่ะ
หลับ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 อยู่นี่หลับอยู่นี่
สวยค่ะสวยค่ะ
สามสองหนึ่ง
แป๊บหน้ากำลังไป
เข้าไปเนาะ อืมแทงล่าง
ถ้าฆ่าได้ก็ดี บาเชียนโลบาเชียนโลบาเชียนโลตายตายไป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 
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
ไปไป
เซนโลนะเซนโล
ไปลงไป
โอ้ยหนูรอเหมือนกันหนูเหลือเจ็ด
โอ้ ยเก็บยาไม่ทัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮิว ฮิวหน่อย
ห้ามเลยอ๋อห้ามมันถีบหน้ามัน
เซนโลเซนโลไอ้ยไม่แทงโล
โอ้โหโอ้โหโลหนูเหลือเจ็ดหนูไม่เรียกว่าโลหนูเรียกไม่มีทั้งนั้นน่ะ
โอเคต่อต่อ
โอ้
โอ้ย
ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มันน่าจะมีอันตีรอไกลอะ
หนูเหลือเจ็ด
เออ ว่ามันไม่โดนวะเข่ากู
อ๋อผู้คนมากมาย
มีบูทจังหวะหน้าขอทานก่อนได้นะ
ริปเปอร์ริปเปอร์โอ้โหริปเปอร์หลังอีกแล้ว
โอ้ยริปเปอร์หลังริปเปอร์หลัง
เอา
โอ้ my god โอ้โห
ออกใช้ไปแล้วด้วย
โอเค
โอเคมันยังอย่างน้อยมันทานนะ
แทงหลังแทงหลังแทงหลังโอ้ พิวด้วยพิว
โอ้ยโลอะ
น้อย
โหเรา
บูทใครดีวะเนี่ย
ติดโลอะ
โอ้ยอีสัตว์
น้องพิวไว้ใจได้ปะ
ไม่อะ
เดินยิงเลย
เล่นยัง
บูทแล้วเดินยิงไปเลย
เดินอยู่
เป้าบนหัวเลยเป้าบนหัวเลยเป้าบนหัวเลยเป้าบนหัว
ตายกู
โอ้ย
ไฟสุดท้ายไฟสุดท้ายรอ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 
อืม ดองไว้ตั้งนานไม่ได้ใช้อะเนี่ย
อ่าทำไงดีวะเรานะ
อยากอยากใช้
ยิงมันดิ
ติดโล่บ่อย
ไม่ต้องทำอะไรเลยยิงมัน
โอ้โห โดนชาร์จยิง โอ้ย น่าหยิบไปปะวะ
อ๋อ
สองสองสองไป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 
สวยสวยสวยไปรถทันไหม
เออสวยสวย
โอ้แต่หนูโลมากอะหนูเหลือ <laughs> เหลือเจ็ดเหลือแปด
ทันทันรถอะทัน
ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
มันหัว
ไป
อุ้ย เอ้า ยิงตัวเอง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย โอ้
ฮะ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยโดนหลับปะดิ อยากเดินไปด้วยอยู่แต่โดนหลับ
โอ้โห
<laughs> ก็อยากเดินเหมือนกันนะ หนูก็อยากเดินเหมือนกันนะ
ติดโล่ใช่ไหม อยากเล่นเอโคเป็น อร่อยเลยนะแม่เนี่ย
เออ
นั่นแรงใช่ไหม เราไปยิงกันเองดีกว่า
อุ๊ย
วิ หมายความว่าไง
อืม
Amazing
ปิงร้อยยี่สิบ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เออ
โอ้โห มาเกิดกันสกไกลเลย เฮ้ย ไม่คมจังวะ
ไหนพี่ไออะเหรอโอ้ยเกิดมาคมอยู่แล้ว
โอ้
เกิดมาพบปืนอะ
จริงโอ้ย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 
โอ้โหเต็มปากเลยนะ
เอ้า
ขอโทษครับ
เอ้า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 
โอ้ย
กด report ดิสักคน
ไอก่อนเลยลุมไอก่อน
เอ้า
โอเค แล้วเราก็มายิงกันเอง
โอ้ยอยากยิง เอออุ๊ยพี่โค้ดว่ะ
ไอก่อนไอก่อนไอก่อน
เออเอาพี่ไอก่อน
พี่โคนเหรอวะ
โอ้ยไอจะตายเออ
เออ
มีพี่โค้ดนะ
นี่ไงทีมพลังหญิง
เอาคนมีฮิวก่อน
เอาไปร่วมไอ
ใครมีฮิว
จริง
ใครมีฮิวตายก่อน
พี่มุก พี่มุกรู้ได้ไง
อะไร โอ้ย
อุ๊ย
<chuckles>
ตก
ทำไมจะไม่รู้
ไม่ โอ้โฮ มันก็มีตั้งเยอะไม่คิดว่าจะเดาถูกเป๊ะขนาดนั้น
โอ้โห แต่ละแมป
โอ้ย
เล่นอะไรดีวะไม่น่าเล่นสักอย่างเลย
ของ
มันแบบ โอ้โฮ ได้หลายความหมาย
ตอนตอนแรกก็ไม่รู้ไงตอนแรกก็ไม่รู้
<chuckles> อ้าว อ้าว ลอ้าวอ้าวแล้วรู้ได้
คิดไปคิดมาก็อ๋อโอเคโอเคมันก็น่าจะมีแค่ฉันแหละที่โอ้โหพี่ก็โอ้โหเหมือนกัน
อ้าว อ้าว ใช่ไหม <chuckles> ไม่โอ๋ได้ไง ไม่โอ้โฮได้ไงฉากนั้น แบบ
เออ
อึ้งอะ <chuckles>
เด็กมันร้าย
จริง อันนี้ไม่เถียงเลย
นี่คือเรื่องอะไรเนี่ย
นะนิยายนิยายนิยายเกย์
อ๋อนี่ไง โอ้โห
โอ้
<laughs>
โอ้ เดี๋ยวนี้ไปอ่านนิยายเกย์กันแล้วเหรอ
ไอ้พวกนี้มันอ่านแต่นิยายเกย์แต่แรกอยู่แล้ว
โอ้ เพิ่งรู้นะ
เฮ้ย เหมือนอ่านธรรมดาอยู่นะ
เอ้ยธรรมดาเราก็อ่านแบบเออไม่อ่านนิยายเกย์ว่ะ
เออ
ทำไมน้องพิว ฟินฟิน
อืม ไม่เคยอ่านนิยาย
น้องพิว
ฟิวก็เงียบ กินอยู่
อืมใช่กินอยู่
เออ
โดนลากมาเล่นเกมอะใครวะแม่งลากกูไอ้เหี้ย
เป็นชุดเป็นชุดเลย
แขนจัด ไข่แบกลากกูบอกว่า
พี่จอย
ถ้ามาถ้ามาบ้านเราเดี๋ยวให้ให้น้องผลไปดูตู้นิยายพี่บีเดี๋ยว มีเป็นพันเล่มเลย
นี่
เหยียดเค
เฮ้ย
นี่ไงน้องพิว
เดี๋ยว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 พาไปเดี๋ยวพาไป
อันนั้นบ้านหรือห้องสมุดนะ
ได้เลย
นิยายเกย์นิยายอะไร
มีนิยายนี่มีทุกแบบอ่ะ
จริงเหรอพี่พีก็อ่านเหรอ
อ๋อ
อ่านหมดละพี่พี่มีอ่านหนังสืออ่านนิยาย
จริงเหรอ
โอ้โฮ
เยอะมากอืม
เฮ้ย อยากเห็นเลยอะ
อุ้ยไปลิงแจ๊กแจ๊ก
หลับ one shot
<laughs> ผมโดนยิงขอบคุณครับ
ริปเปอร์ซ้าย
ริปเปอร์อยู่นี่แหละ
ช่วยด้วยริปเปอร์
เปิดข้างหลอดเลยเปิดข้างหลอดเลยเปิดข้างหลอด
กินจีบปะ
อุ้ยไอหอย
โหแท็กกิ้งกูกากมาก พระเจ้า
ซ้ายแอนนา ยิงไม่โดนเลยเฮ้ยกูลาออกแล้ว
พี่ด้วย
เอ้าเฮียเอ้ยกูก็แบบรอมึงเฟดกูจะได้กระโดด พี่ไม่เฟดเลยเหรอ
อันนางอยู่ตรงนี้
เขาเฟดแต่เขาโหลดผีหรือเปล่าเซิร์ฟนี้มีผี
อุ้ย เขารู้ ไม่ได้
หลับจริงเอ้ยอาศาสตร์
อุ้ย ม่วงเยี่ยวม่วง สวยมาก
ใครยิง ใครยิง
ว้ายโดนหลับสมหน้า
อ้าว ทำไมซาเวจจัง
เออทำไมสมน้ำหน้ากันอย่างนั้นน่ะ
อืมลากลากมาเล่นตอนกินข้าวอยู่ด่าหมดอ่ะ
อืมสิ ซาเวจมากอะหนู
นี่อะไรวะเนี่ย
ขวางการกินไม่ได้
งง
เออ
อืม
ไม่ไม่เกี่ยวกินข้าวกินข้าวมึงด่าอยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยนั่น
ว้าว
เอ้ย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  ใกล้ๆว่ะเฮ้ย เอาปะ
ไอ้ไอ้โซจันทำอะไรวะเฮ้ย
เอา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 
แทงเขาเอาโนแทงเขาเอาโนพี่ไอตายก่อน
เฮ้ยข้างหลัง
เอา
แป๊บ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 
มากับริปเปอร์อะเพ่
ริปเปอร์ตายเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เออ โดนแปะ
มีแต่คนทิ้งข้างหลัง
แทงแทงมันก็ตาย
โดดเรียกร้องความสนใจ
ขนาดโล
โนเมนกันแล้วอะมันไปแล้ว
มาแล้ว อู้ระวังด้วย
มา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 
อ้าวจาน
เอา
จาน จานหนูโดนเม็ดมะขามตายเฉย
ไปเลยมุก
ซาเดียอยู่ข้างบน
โอ้ยหลับ
อุ้ยริปเปอร์ชิต
โอ้โห
โอ้โหโดนล่อซื้อ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยนาโน
ผมมันบูทมาเร็วอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ยดี มันใช้ด้วย
อืม
Literally one
โอ้ยเกลียดถุงยางมันเอาออกไปดิ
เกลียดเลยนะ
นี่ไงเสลียใส่ถุงยางนี่ไง
อะไรนะ What the What the hell มองยังไงวะ ประหลาดที่สุด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กำลังไปครับ
ไอเคียตายอ่ะ
อืมแล้วก็มีโล
เฮ้ยมุกมุกจะตาย
อุ้ยโอ้โหเฮียถุงยางครอบเวน
สวย
เออเออติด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 
กดกดส่วนได้นะอันติระวัง
จะตายอ่ะ ไวล่าโอ้
ฮิวอยู่ตรงนั้น
เออ
สวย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 
โอ้มันต้องใช้อะไรวะ increase
โอ้โห
ริปเปอร์หลังริปเปอร์หลัง
กลับหลับ
โลแล้วอ่ะโอ้โห โอ้ซาเลียแม่งกระตอกกระตอกเราตายไปเลย
ริปเปอร์อ้อมหลัง
ริปเปอร์มาข้างหลังอีกแล้ว
ไปข้างหลังตรงนี้
กลับริปเปอร์อีกแล้วหลับริปเปอร์อีกแล้ว
โอเค
นอนไป
อุ้ยอื้อหือมันกาวาวกลับไปแล้ว
อุ้ยซับ
โอ้พี่ไอ
ทะเลแล้วปะ
ใต้หนึ่งนะซับใต้หนึ่งซับใต้หนึ่ง
ยิงอยู่อ้าอุ้ย
โอ
ยิงช่วยยิงช่วยยิง
ตาย
้ย <chuckles>
โอ้เราโดนนำแล้ว
อืมใช่ถึงได้อยู่ตรงนั้น อุ้ย อะไรมา
ไอ้ขี้จะตาย
จังหวะนี้เล่นได้
หลับ
โหหลับสวยมาก
จะไปไหนจ๊ะ
ทำยืนเฉยๆเลย
มอบ
จะไปไหนจ๊
มอบจริง
มอบเฉย
ะ โดนหินปิด ไปเลยไปเลย
เจิดนี่วะลองขวา
แต่ตายทั้งสองตัวเลยเอ้ยเชี่ยซาเลีย ไม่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 
เอ้ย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 ไอโอเคโอเค
ว่าผมไม้ล่าวันอะไม้ล่าวัน
ดีนะ
ริปเปอร์ขวาบนริปเปอร์ขวาบน
ริปเปอร์บน
ลองข้างหลังมาข้างหลังมา
ระวังมาได้ ระวังระวังระวัง มันจะได้อะ
มาแล้วเอ้ยน้องออน้องออสด
เราช่วยยิงเอ่อริปเปอร์อยู่
โอ้ยโอ้ยขอหิวหน่อยจ้า โอ้ยข้างบน
ฮนูน
หลับแม็กกี้หลับแม็กกี้
โอ้ยโดนดูด
ได้ได้ได้เดี๋ยวค่าย ตายตาย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยน้องพิว ซาเลียวันซาเลียวัน
ริปเปอร์ข้างหลังริปเปอร์ข้างหลังระวัง
โอ้ยกิ้งไปแล้ว
สวย
เฮ้ย โล
ริปเปอร์จะตายจะตายโอ้โหแม่ง
ฮะอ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 ะ
พิวมุกอยู่พิวมุกอยู่พิวมุกอยู่
วันลีด
โอ้โหอะไรวะ
โอ้ย
มูมันนาโนมา
มันปลาไอ้นี่มาปลายา
เออ แม่งฮิวไม่ทันเมื่อกี้
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแค่แรงเลย
ยิงหัวมั้ง
อนาคตเดียวที่พอยอะ
อุ้ยโดนหลับ ห้าสิบแอนนาใส่ถุงยางเรียกเต็มแล้ว
เออ
มีนาโน
เออ
ถูก
ใครอยากได้นาโน
ริปเปอร์ริปเปอร์คือเรา
โอ้ยขอหิวหน่อยเออ
มันจะเอาเรา thank you
อู้ตาย
โอ้ซาเลียกับเรา
หลังหลังหลังแม็กกี้หลังแม็ก
ตอน
เอามุกไว้
กี้
ยิงอยู่
หลังแม็กกี้
โอ้
เชี่ยยิง
นะ
ยนี่
ไม่โดนเลย ตัวแม่งกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
กระดุกกระดิก
เนาะ
อืม
ระวังระวัง
โอ้ยตัวกระเด็น ลองริปเปอร์ลองริปเปอร์โล
อุ้ย ตายจ้า
สวยค่ะ
โอ้ยกูเป็นเหยื่อให้มึงหลับมากี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหนู
เอ้ยอนาหลุดอนาหลุด
แต่มันโดนจริงนั่นอะ
อนาไปซ้ายอนาไปซ้าย
โอ้ยไม่กล้าเดินไปเลย <laughs> ขวา ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
เราอยู่กับพอยต์นะแต่ว่าเราบอกว่า
ช่วยหน่อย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 ตรงนี้ไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ๋อต้อง เขามาข้างหน้าเยอะเขามาข้างหน้าเยอะต้องมา contest
ซาเลียหลับอยู่นี่ซาเลียหลับอยู่นี่
เราต้องมา contest รถกันนะ
อุ๊ย
โอ้ยไม่ขี้จะตายอ่ะ
เชี่ย
รถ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  หุ่นอ่ะ
โอ้ย เนี่ยช็อตนี้แม่งโอ้เฮ้ย
<laughs> คือมันน่ารำคาญจัดปะ แบบกูไม่ไหวละกดเลยแล้วกัน
อืม
ไม่หรอก สิ
อ่ะไม่หลับไม่นอนกันเหรอ
เดี๋ยวไปโดน เดี๋ยวโกน
ว้าว เดี๋ยวแหละเล่นถึงพรุ่งนี้เช้าไว้นะ
<laughs>
<laughs>
นานไป
หน้าต้องตาท้ายแล้วล่ะ
หนึ่งตีสาม
อุ๊ยเหมือนไล่เลยอ่ะแย่แล้ว
ก็ก็ก็ใช่นี่
อืม สงสัยไงเราสงสัย
อยากไปกินร้านนี้แต่คนเยอะ เคมูดิ
อ่ะ
สี่องศา